ทำนายความฝันเลขนำโชค ฝันเห็นลิฟต์ในโรงเรียน ฝันเห็นลิฟต์ ฝันเห็นลิฟต์ใน สถานศึกษา ฝันเห็นลิฟต์ในสถานศึกษา แปลว่าอะไร มีเกณฑ์จะได้เงินก้อนโตค่ะ ท่านกำลังจะได้เงินก้อนโต มหาศาล ท่านจะสวยขึ้น เซ็กซี่ขึ้น มีเกณฑ์คุณจะสวยขึ้น ท่านมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้การปกป้องคุ้มครองดวงชะตา คุณมีสิทธิ์ที่จะ จดทะเบียนสมรส มีดวงจดทะเบียนสมรส ท่านมีเกณฑ์จะได้เงินก้อนโต มีเกณฑ์ถูกหวย ค้าขายได้กำไรงาม มีเกณฑ์ตั้งครรภ์ มีเกณฑ์เสียตัว ท่านมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองนะ คุณมี พระ คุณอะมีพระคุ้มครอง คุณจะมีเสน่ห์ มีคนมารักมาชอบ มีเกณฑ์ตั้งครรภ์ มีเกณฑ์ตั้งครรภ์ มีเกณฑ์ได้เงิน มีเกณฑ์ถูกหวย มีเกณฑ์แต่งงาน มีเกณฑ์จดทะเบียนสมรส มีเกณฑ์ที่จะได้เงินและผลประโยชน์จากผู้หลักผู้ใหญ่ ท่านมีดวงตั้งครรภ์ ท่านมีดวงถูกหวย จะได้เงินจากสตรีสูงอายุ มีเกณฑ์ได้เงินจากผู้หลักผู้ใหญ่ ให้ทำสังฆทานให้เจ้ากรรมนายเวร จะมีสิ่งดีๆเข้ามา เลขนำโชค 1 2 6 1 2 6 รับทำนายดวงเป็นการส่วนตัวแบบมีค่าครูท่านใดที่สนใจกรุณาแอดไลน์มาเท่านั้น เอจะทิ้งที่อยู่ทางไลน์ไว้ใต้คลิปค่ะ ถ้าท่านมีคดีความก็จะชนะค่ะ ถ้ามีคดีความจะได้รับความยุติธรรม มีเกณฑ์ได้เงินเนี่ยมีเกณฑ์ได้เงิน ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ